สวัสดีรอบที่สองนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนแล้วกันนะคะ ก็ได้เข้ามาร่วมชมรอบในนี้กัน แล้วก็มามีกิจกรรมดีๆวันนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ โอเคนะคะ ปกติเราจะลงไปข้างล่างเพราะรู้สึกว่ามันจะรู้สึกอบอุ่นกว่า ดีกว่าเนาะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ เพราะว่ามีของแจกเยอะมากเลยทีเดียว อยากให้ได้ร่วมสนุกกันค่ะ มา
ไม่ได้ยิน ไม่ทิ้ง ไม่ได้ก่อกำแพงเอาไว้ ไม่รังเกียจ จะใครจะเดินเข้ามาทั้งนั้น ก็ฉันมันคนหัวใจมีแผล อาการแย่มาเมื่อวานวันนี้แค่ยังวันวัน ไม่อยากจะหางานให้ใจ อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักวัน ค่ะ ไม่ได้ปิด ประตู ก็ยังเปิดเปิดอยู่วันนี้ ไม่รังเกียจ คนดีๆแต่คงต้องอยู่ นานๆก็ฉันมันคนหัวใจมีแผล อาการแย่มาเมื่อวานวันนี้แค่ยังวันวัน ไม่อยากจะหางานให้ใจ อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักวัน อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรมีแต่คนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักวัน
โอ้โหท่าถ่ายรูปสุดยอดเลยอ่ะ
มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักวัน
ถ่ายได้ไหมคะ ถ่ายได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ